วันนี้นะคะ เมนูเด็ดๆนะคะ มีต้มถั่วเขียวเจ็ดธัญพืช แล้วก็มีข้าวหลอกลวงหนึ่งหม้อ มีข้าวไม่หล่อหนึ่งหม้อ
ข้าวหลอกลวงคืออะไร
ผัดเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวเยี่ยวราดหนึ่งจาน
อ๋อ ข้าวต้ม
แล้วก็ปลาส้มจากตากกินแล้วไม่แห้ง แล้วก็คนละยำ มีสองยำ มียำปลากระป๋อง แล้วก็มีไข่เจียวค่ะ วันนี้มีข้าวเหนียวใหม่จากพี่น้องทางท่าลี่เอามาฝากโตยค่ะ
โอเคครับผม
โอเคค่ะ
โอ้ นี่
ค่ะ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ตำถั่วถวายพระค่ะ
อ๋อ
พระบอกว่าของที่ยืมมาทุกอย่างคืนเป็นตำถั่วค่ะ ใส่มะกอกด้วยค่ะ
โอเค
อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงจากตากค่ะ ถ้านักปั่นท่านใดอยากจะแซ่บก็หยิบมาได้เลย
ไอ้ถึงเอาใส่ข้าวต้ม
ค่ะ
อันนั้นอะไรครับเนี่ย แม่ครัว แผนกล้าง แผนกล้าง ของเราเป็นแผนกกิน
ค่ะ
แผนกกิน โอ้ น่าอร่อย น่าอร่อยนะครับ นี่ อันนี้ยำปลากระป๋อง
ค่ะ
น้ำดื่มอยู่นี่นะคะ
ครับผม
อภินันทนาการจากวัดทุกสิ่งอย่าง